สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับศาสตร์เรื่องฮวงจุ้ยนะคะ วันนี้แอดมินจะมาบอกค่ะว่าของอะไรบ้างที่ไม่ควรมีเก็บไว้ในบ้านโดยเด็ดขาด ของ 10 อย่างที่ไม่ควรมีในบ้านนะคะ อย่างแรกเลยก็คือนาฬิกาตายค่ะ นาฬิกาตายตามหลักฮวงจุ้ยบอกเอาไว้เลยค่ะว่าไม่ควรเก็บไว้เด็ดขาด เพราะว่าจะเหมือนเป็นการนำความสูญเสีย ความตาย ความเดือดร้อนมาให้กับผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน จริงๆก็ไม่ควรเก็บไว้ให้รกบ้านอยู่แล้วนะคะ ของเสียหายใช้งานไม่ได้ แต่ถ้าเสียดายไม่อยากทิ้ง ก็รีบทำการซ่อมนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนจะดีกว่า ให้ใช้งานได้ก่อนแล้วค่อยขึ้นวางโชว์นะคะ อันดับที่2จะเป็นประตูสีดำนะคะ ถึงแม้จะดูเท่ ดูเก๋ ดูดีมีสไตล์ ซึ่งคนยุคใหม่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยก็จะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะคะ ในหลักฮวงจุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่แนะนำเพราะว่าความหมายของมันไม่ค่อยดีเลยค่ะ เหมือนเป็นการเตรียมประตูเอาไว้เปิดรับความโชคร้าย และสิ่งไม่ดีต่างๆให้เข้ามาในบ้าน แต่ถ้าชอบสไตล์นี้จริงๆ ให้แก้เคล็ดด้วยการหันหน้าประตูไปทางทิศเหนือค่ะ อันดับที่3เป็นกระจกแตกหรือว่ากระจกร้าวนะคะ เก็บไว้ใช้ประโยชน์ไม่ได้และยังเสี่ยงอันตรายด้วย แถมยังผิดหลักฮวงจุ้ยแบบสุดๆ เพราะว่ากระจกแตกนั้นสื่อความหมายไปในทางลบ หมายถึงความแตกแยก และเป็นความเชื่อว่าเป็นจุดที่ดูดพลังงานชีวิตของผู้ที่อยู่อาศัย ทำให้เจ็บป่วย มีปัญหาไปจนถึงแก่ชีวิตได้ ข้อนี้รวมถึงจานชามที่แตกด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ควรเก็บมาใช้ต่อ และข้อที่4เป็นต้นไม้ที่ตายแล้ว รวมถึงต้นไม้ที่มีหนามด้วยค่ะ ต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาหรือตายแล้วนั้นไม่ควรเก็บไว้ในบ้าน ควรรีบจัดการโดยด่วน นอกจากจะไม่สวยงามแล้ว ทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นการเปิดทางรับสิ่งไม่ดี และความโชคร้ายให้เข้ามาในบ้านของคุณ รีบจัดการเคลียร์ออกไปด่วนๆเลยนะคะ บ้านใครมีอยู่ อันดับที่5เป็นของแต่งบ้านที่เป็นรูปงู หรือว่ารูปจระเข้นะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่างูจะสื่อถึงสัญลักษณ์ของความแค้น ความอาฆาต ตัณหาราคะ เชื่อว่าจะส่งเสริมให้คนที่อยู่อาศัยหมกมุ่นแต่เรื่องโลกี เป็นความหมายทางลบทั้งสิ้นเลยค่ะ ส่งผลให้จิตใจไม่มีความสุข ส่วนจระเข้นั้นเป็นสัตว์ที่เลี้ยงให้เชื่องได้ยาก และมีอันตรายด้วย ในทางฮวงจุ้ยจึงเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอับโชค เจ้าเล่ห์เพทุบาย เป็นการชักจูงสิ่งไม่ดี คนไม่ดี ให้เข้ามามุ่งร้ายและคดโกงคนในบ้าน ทำให้เกิดศัตรูต้องคอยระแวงภัยต่างๆ และปิดกั้นความโชคดีของผู้ที่อยู่อาศัยด้วย อันดับที่ 6 จะเป็นม้าลายนะคะ รูปปั้นตุ๊กตาม้าลายต่างๆ ไม่ควรนำมาตกแต่งบ้านค่ะ ด้วยสีลายทางขาวดำบนตัวม้าลายนั้น เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงหยินหยาง เป็นความแตกต่างที่อยู่ในที่เดียวกัน เชื่อว่าจะทำให้คนในบ้านเกิดความแตกแยก ไม่ลงรอย มีปัญหาเคืองใจกันอยู่บ่อยครั้ง อยู่ร่วมกันอย่างไม่เป็นสุข กีดกันโชคลาภต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของผู้ที่อยู่อาศัยด้วย อันดับที่ 7 เป็นรูปเคารพแตกหักชำรุดเสียหาย ทั้งที่เป็นรูปเคารพทางศาสนา เช่นพระพุทธรูปเศียรหัก ไม้กางเขนชำรุด รูปหล่อเทพเจ้าแตกหักรวมไปถึงฉากรูปบรรพบุรุษต่างๆ ซึ่งจะนำพาความรู้สึกให้หม่นหมองไม่เบิกบาน ไม่เป็นมงคลต่อจิตใจ ยิ่งรูปเคารพที่เกี่ยวกับโชคลาภด้วยแล้ว ยิ่งไม่สมควรให้เกิดรอยชำรุด เพราะถ้าหากชำรุดขึ้นมาอาจเกิดเรื่องสะดุดเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองได้ อันดับที่ 8 คือรูปปั้นที่เขามีไว้สำหรับเซ่นไหว้ เช่นตุ๊กตาเสียกบาลนะคะ ตุ๊กตานางรำ รูปปั้นพ่อปู่ รูปปั้นพวกสัตว์สำหรับแก้บนต่างๆ เช่นไก่หรือม้าลาย สิ่งเหล่านี้ไม่สมควรนำมาไว้ในบ้านที่คนอยู่ เพราะไม่เพียงไม่เป็นมงคลแล้ว ยังอาจขัดลาภสิ่งที่ดีงามที่จะเข้ามาสู่ตัวบ้านด้วย อันดับที่ 9 คือซากสัตว์ที่ตายนะคะ หรือว่าซากสัตว์ที่ถูกสตาฟ ซากสัตว์ต่างๆที่ถูกสตาฟรวมไปถึงหัวหรือเขาของสัตว์ที่ตายแล้ว ในทางศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วจะทำให้พลังงานโชคดีต่างๆของบ้านหายไปค่ะ โดยจะมีพลังงานของความตายหรือพลังงานแห่งความเครียดแค้นเข้ามาแทนที่ ดังนั้นจึงไม่ควรมีสิ่งเหล่านี้ประดับอยู่ในบ้านเด็ดขาด อันดับที่ 10 รูปภาพสงคราม ภาพโหดร้ายทารุณ ภาพสงครามต่างๆเหล่านี้เป็นพลังงานด้านลบ ซึ่งทางฮวงจุ้ยจะทำนายว่าคนในบ้านจะเป็นคนโมโหร้าย รุนแรง ทำร้ายตัวเองและคนอื่น จริงๆแล้วภาพเหล่านี้จะค่อยๆปลูกฝังลงไปในจิตใจ และค่อยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ กลายเป็นจิตใต้สำนึก ทำให้คนในบ้านนั้นกลายเป็นคนที่มีอุปนิสัยโหดร้ายดังที่กล่าวไว้ข้างต้น ลองสำรวจดูในบ้านนะคะว่ามีสิ่งของต้องห้ามเหล่านี้หรือเปล่า ถ้ามีก็รีบกำจัดทิ้งซะนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นหลักศาสตร์ของฮวงจุ้ย เชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ